สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องชาพิกกี้ค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับเจ้าตัว Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม รุ่นน้ำมันยังเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมและขายดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย คันนี้นะคะเป็นของพี่น้ำเพชรนะคะ จะมารับรถเร็วๆนี้นะคะ เป็น Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม ราคา เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ สีขาว เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นพนักงานบริษัทดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลย เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆนะคะ ฝนกำลังจะมาแล้ว มาเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบใหม่รุ่นใหญ่นะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ Xpander สีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันด้านข้างแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นของชุดแต่ง Sport Rider M นะคะ มาพร้อมกับฟิล์มกันรอยนะคะคันด้านหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ กันไปเลยนะคะ ในส่วนของการทำสีรุ่นนี้นะคะทำสีนะคะ เป็นสีดำนะคะ รุ่นแบบ Edition เลยนะคะ หลังคาดำเสาดำและกระจกมองด้านข้างแบบสีดำเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะที่แน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะทำสีหลังคาดำให้ด้วยค่ะ เสาฉลาม shark fin ก็เป็นสีดำให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย แล้วก็ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ อันนี้บอกก่อนนะคะ ว่าอันนี้ปิ๊กแถมนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตของ Sport Rider M ค่ะ เซ็นเซอร์ถอย สอง จุดให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับประตูท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เราแถมนะคะให้ลูกค้าไปเลยในส่วนของดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์กันไปเลยค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะก็จะเป็นพรมสีแดงนะคะตัดสีทองแบบนี้นะคะ เราก็ได้แถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะปิ๊กก็แถมเบส scuff plate แบบ สอง ชั้นให้ด้วยมาพร้อมกับไฟส่องเท้านะคะ สีน้ำเงินแบบนี้ให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้เราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะคะ สเปคของเขานะคะ YouTube ดูหนังฟังเพลง Netflix สามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะคะ เพราะรถมันเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ เป็นตัวน้ำมันนะคะ แล้วก็มากับเกียร์ ซี วี ที นะคะ ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์ออโต้ให้อัตโนมัตินะคะ ในส่วนของเบาะเบาะนะคะ ก็เป็นยางเบาะ Heatguard นะคะกันร้อนสถานความร้อนได้อย่างดีนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็น Xpander Cross นะคะ ตัวน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี เรายังมีขายให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะมาออกรถตัวน้ำมันหรือว่า เอช ซี วี เราก็มีพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่สำคัญตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนนะคะ สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ยมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดแต่งแบบนี้รอบคันฟรีๆจัดเต็มกันไปให้เลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม รุ่นนี้นะคะ เราก็ยังมีพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะมาออกรถกับปิกกี้นะคะ ทักมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ หรือ ไลน์ นะคะ พี ไอ ซี เค ห้า สาม สาม ห้า นะคะ ฝากก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของปิกกี้นะคะ ในโปรของ Xpander Cross นะคะ ตัวนี้เลย สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์ปิ๊กกี้นะคะ ที่สาขาการขายของสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ ลูกค้าสวยๆ ท่านนี้นะคะ พี่น้ำเพชรของเรานี่เองนะคะ มาออกรถกันที่โชว์รูมมิตซูสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านศรีนครินทร์เลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันฤกษ์งามยามดีมารับน้อง Xpander นะคะ ตัว สองพันยี่สิบสาม ของเรานี่เองนะคะ ลูกค้าเราสวยมากๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ ลูกค้านะคะเป็นอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ มาเจอกับปิ๊กหนึ่งวันนะคะ เราคุยกันก่อนหนึ่งวัน
ค่ะ
ลูกค้าก็มีดูข้อมูลมาแล้ว แล้วทีนี้ก็เหมือนอันนี้คือเป็นลูกค้าที่แนะนำบอกต่อมาอีกทีนึงนะคะ พี่น้ำเพชรคะเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้รับรถคันนี้เลือกชุดแต่งเองแบบนี้เลย แล้วก็ในการแต่งในการดูแลเป็นยังไงบ้างคะรวดเร็วทันใจไหมคะ
ค่ะก็ดีค่ะสวยมากถูกใจเลย
อ๋อ นะไฟแนนซ์เราจัดกันแค่ภายในหนึ่งวันช่วงบ่ายใช่ไหมคะพี่
เร็วมาก
แล้วก็รู้ผลภายในหนึ่งวันเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็รถอะค่ะไม่ได้รอนานด้วยแล้วคือเบิกรถมาเลยแบบนี้เลย แล้วก็มีเลิกถ้าสมมุติไม่ทันวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้าปิกกี้ก็เลยจัดให้เลยค่ะ ทันวันนี้เป็นไงคะพี่เห็นแล้วค่ะ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะก็คราวนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่น้ำเพชรมากๆนะคะ ที่ให้ปิ๊กได้ดูแลนะคะ และเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของพี่นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากช่วยโปรโมทเซลล์นิดนึง <laughs> ค่ะ
ก็ รถสวยถูกใจนะคะก็ถ้าสนใจก็ติดต่อปุ๊กปิ๊กได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ก็
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่เพชรมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบทุกๆงวดแล้วค่อยมาเอาครั้งที่สอง
ขอบคุณขอบ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.